ถ้าคุณสามารถมองเห็นความลับของทุกคนได้ คุณจะใช้มันเพื่ออะไร บางคนบอกว่าการรู้มากเกินไปไม่ใช่พร แต่มันคือคำสาป และสำหรับเด็กสาวมปลายธรรมดาคนหนึ่ง กับพลังวิเศษของเธอก็คือการมองเห็นเส้นด้ายสีแดงที่ผูกโยงคนที่เคยมีความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความลับ หรือแม้แต่ความใคร่ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับผมอีกครั้งกับช่องคนเล่าหนัง คลิปนี้จะเป็นการนำซีรีส์ใหม่ของทางเกาหลีในชื่อเรื่องว่า S Line พันธนาการสัมพันธ์เส้นสีแดงมาสปอยให้รับชมกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเดี๋ยวมารับชมผมสปอยกันต่อได้เลยเฮียนฮึบเด็กสาวมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลย เธอเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษ พลังที่สามารถล่วงรู้ความลับของผู้คนได้ทั้งหมด ไม่ว่าใครจะเคยแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร เคยคบกันลับๆ หรือแอบซ่อนบางอย่างไว้กับใครเฮียนฮึบมองเห็นมันทั้งหมด เธอเห็นความสัมพันธ์เหล่านั้นในรูปของเส้นด้ายสีแดง เส้นบางๆที่โผล่ออกมาจากหัวของคนหนึ่ง และเชื่อมไปยังอีกคนที่เคยมีอดีตร่วมกัน ไม่ว่าจะยาวไกลแค่ไหนมันจะลอยอยู่กลางอากาศราวกับพวกเขายังมีบางอย่างที่ไม่จบ แต่มันไม่ใช่พรสำหรับฮยอนฮึบ มันคือคำสาปที่เธอไม่เคยอยากได้มันเลย เธอหวาดกลัว กลัวว่าความสามารถนี้จะทำให้เธอตกอยู่ในอันตราย เธอจึงเลือกใช้ชีวิตอย่างเงียบๆอยู่แต่ในห้องของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน เธอจำเป็นต้องสวมแว่นดำเพื่อกลบภาพเส้นแดงนับพันที่ลอยอยู่กลางอากาศราวกับโลกทั้งใบกำลังมีความลับที่ไม่มีใครยอมพูด แต่แล้วคืนหนึ่งเหตุฆาตกรรมก็เกิดขึ้นที่ตึกตรงข้ามของเธอ หญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าอย่างปริศนา และฮยอนฮึบเชื่อว่าเธอน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนทำ คืนนั้นมีรถคันหนึ่งมาจอดหน้าตึก และชายในรถมีรูปร่างเหมือนในข่าวมาก แถมยังมีเส้นแดงลอยออกมาจากหัวของเขาด้วยฮยอนฮึบตัดสินใจแจ้งตำรวจทันที แต่สุดท้ายกลับพบว่าชายคนนั้นแค่มาหาแฟนสาวที่อยู่อพาร์ตเมนต์ตรงข้ามเท่านั้น เมื่อรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิด เธอก็รีบวางสายไป เช้าวันต่อมามีชายคนหนึ่งมาเคาะประตูห้องของเธอ เขาชื่อว่าฮันจีอุก เขาเป็นตำรวจหนุ่มมาดดีที่กำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมหญิงสาวทั้งสองราย เขามาหาเธอเพราะได้เบาะแสว่าเมื่อคืนมีหญิงสาวโทรแจ้งความเกี่ยวกับชายต้องสงสัย เธอจึงเป็นพยานสำคัญ แต่ฮยอนฮึบไม่ยอมเปิดประตูให้เขานะครับ เธอบอกแค่ว่าอาจเรื่องเมื่อคืนเธอเข้าใจผิดเอง และเธอก็ปิดประตูใส่หน้าเขาไปทันทีกลางดึกวันต่อมาฮยอนฮึบแอบเห็นชายคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกเดินลงมาจากชั้นบนของตึกเธอ เธอแต่งตัวคล้ายฆาตกรในข่าว แต่ใบหน้าถูกปิดมิดชิด เธอไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เธอก็สงสัยว่าอาจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าหญิงสาวทั้งสองคนก็ได้ แล้วทำไมมันถึงลงมาจากชั้นบนตึกที่เธออยู่ หรือว่าฆาตกรคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในตึกนี้ ในขณะเดียวกันการสืบสวนของตำรวจเริ่มชัดเจนขึ้น หญิงสาวที่ตายทั้งสองคนเคยมีความสัมพันธ์กับชายคนเดียวกัน ก็คือครูหนุ่มจากโรงเรียนมัธยมชื่อว่าโอจินมิน และเขาก็อยู่ตึกตรงข้ามกับตำรวจรูปหล่อคนนี้ด้วย ฮันจีอุกเริ่มสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้อง เขาเลยส่งลูกน้องไปสืบที่ห้องของครูคนนั้น แต่เมื่อไปถึงก็ไม่มีใครตอบรับ ลูกน้องของเขาจึงแอบเข้าไปในห้อง และสิ่งที่เขาเห็นก็คือฝาผนังทั้งห้องเต็มไปด้วยภาพวาดเส้นด้ายสีแดง ตำรวจคนนี้รีบโทรรายงานฮันจีอุกทันที ยังไม่ทันพูดอะไร เขาก็ถูกฟาดเข้าที่หัวและสลบไป ตัดกลับมาที่ฮยอนฮึบอีกครั้ง เธอเห็นชายผู้ต้องสงสัยเดินไปที่ตึกตรงข้าม มีบางอย่างผิดปกติ เส้นแดงของชายคนนั้นหายไปหนึ่งเส้น ซึ่งหมายถึงว่าใครบางคนที่เคยมีสัมพันธ์กับเขาต้องตายไปแล้ว เธอรีบคว้ามีดวิ่งข้ามตึกไปตามที่ห้องของหญิงสาวคนนั้นทันที และเธอก็พบว่าเขากำลังพยายามฆ่าหญิงสาวอีกคนนึง หญิงที่เคยมีความสัมพันธ์กับเขาเพื่อตัดเส้นแดงนั้นทิ้งไป เพื่อให้ความสัมพันธ์มันจบลงอย่างถาวร ที่น่าสะพรึงใจกว่านั้นก็คือครูโอจินมินเองก็มองเห็นเส้นแดงได้เหมือนกับเธอ เขาใช้มันในการไล่ฆ่าทุกคนที่เคยเกี่ยวพันมาก่อนในอดีตฮยอนฮึบพยายามช่วยหญิงสาวคนนั้นไว้ และแม้จะช่วยทัน เธอก็ถูกแทงล้มลงไปก่อน เกิดการต่อสู้ในห้องระหว่างเหยื่อกับฆาตกร ในขณะที่ครูพยายามจะลงมือ ฮันจีอุกที่สังเกตเห็นจากตึกตรงข้าม ก็รีบใช้ปืนยิงเข้าไปในห้อง และจบชีวิตฆาตกรได้ทันเวลา แต่คำถามยังไม่จบนะครับฮยอนฮึบเริ่มสงสัยว่าทำไมครูคนนี้ถึงมองเห็นเส้นแดงเหมือนกับเธอ หรือว่าเป็นเพราะแว่นตาที่เขาใส่ แว่นอันนั้นคืออะไรกันแน่ หรือมันอาจจะเป็นกุญแจที่เชื่อมพลังของเธอเข้ากับผู้อื่นที่มองเห็นเหมือนกัน หลังจากเหตุการณ์จบลง เธอเริ่มเข้าใจว่าความสามารถของเธอไม่ใช่คำสาป มันอาจกลายเป็นพรจากพระเจ้า ถ้าเธอเลือกใช้มันให้ถูกทาง
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ในขณะที่เธอกำลังนั่งคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มีข้อความปริศนาส่งเข้ามาหาเธอ ข้อความที่เขียนว่า เส้นแดงที่เธอเห็น ฉันก็เห็นเหมือนกัน อยากรู้ว่าฉันเป็นใคร มาที่โรงเรียนสิ
หลังจากที่เธอได้ข้อความปริศนา เธอก็กลับมาเรียนอีกครั้ง เพื่ออยากจะมาหาข้อมูลว่าใครกันแน่ที่เป็นคนส่งข้อความถึงเธอ พอเธอเข้ามาเรียนในวันแรก เธอก็ได้เห็นเพื่อนในห้องที่ชื่อว่าซอนอา ถูกเพื่อนขาใหญ่คอยแกล้งอยู่ทุกวัน เธอเลยไปช่วย และคนทั้งสองก็เลยได้เป็นเพื่อนกัน ซอนอา เด็กสาวคนนี้ เธอเป็นหลานของสายสืบฮันจีอุกนะครับ ขนาดลุงตัวเองเป็นถึงตำรวจ แต่ก็โดนแกล้งและถูกไถ่เงินอยู่ทุกวัน ฮยอนฮึบ เริ่มสงสัยในตัวของซอนอาว่าทำไมซอนอาถึงดูร่าเริงผิดปกติ เพราะเมื่อก่อนเธอเป็นคนเก็บกด เพราะถูกเพื่อนแกล้ง และตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเธอนั้นจะค่อนข้างมีเงินเป็นอย่างมาก ฮยอนฮึบถามซอนอา ปกติเธอไม่ใส่แว่นไม่ใช่หรอ แล้วแว่นนี้เธอได้มาจากไหน ฮยอนฮึบถามไปอีกว่า เธอใส่แว่นนี้ และเธอเห็นเส้นสีแดงใช่หรือเปล่า ตอนแรกซอนอาก็งงกับคำถามของฮยอนฮึบนะครับ ว่านี่เธอรู้ได้ยังไงกัน ว่าแว่นอันนี้ใส่แล้วจะเห็นเส้นสีแดงบนหัวคน สุดท้ายซอนอาก็รับสารภาพว่าใส่แว่นนี้แล้วจะเห็นว่าใครเคยมีอะไรกันบ้าง ฮยอนฮึบบอกให้เธอทิ้งไป เพราะแว่นอันนี้จะนำความอันตรายมาสู่เธอ พอฮยอนฮึบได้รู้มาว่าซอนอาได้หาประโยชน์จากแว่นอันนี้ เที่ยวไล่ไปข่มขู่คนอื่น ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก และขู่เอาเงินเพื่อมาปิดปาก เรื่องใครแอบเป็นชู้กับใคร ฮยอนฮึบถามเธอไปอีกว่า แล้วเธอได้แว่นนี้มาได้ยังไง ซอนอาจึงบอกไปว่า มีคนเอาใส่ในล็อกเกอร์ของเธอ พอเธอใส่ เธอก็เห็นด้ายแดงเต็มไปหมด และเธอก็รู้ทันทีว่าใครแอบกิ๊กกับใคร เรื่องราวมันชักจะบานปลายไปเรื่อยๆ เมื่อซอนอาดันไปแก้แค้นเพื่อนคนหนึ่งที่มันเคยแกล้งเธออยู่บ่อยๆ เพราะเธอใส่แว่นนี้แล้วดันไปเห็นเพื่อนคนที่คอยแกล้งเธอ แอบเป็นกิ๊กกับครูชายคนหนึ่ง เธอก็เลยแก้แค้นโดยการตามแอบถ่ายคนทั้งสองกำลังจะเดินเข้าโรงแรมด้วยกัน และเธอก็ส่งไปให้หญิงสาวคนที่เธอขู่เอาเงินด้วย เพื่อเป็นการแก้แค้นและข่มขู่ว่าให้หาเงินมาให้เธอเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นทางโรงเรียนรู้แน่ว่าเธอแอบคบกับครู หญิงสาวคนที่เธอขู่เอาเงิน เธอก็บอกไปกับครูผู้ชายว่า ตอนนี้ซอนอาได้รู้เรื่องที่เราแอบคบกันอยู่แล้ว และเธอจะเอาเงินเพื่อเป็นการปิดปาก ครูผู้ชายเนี่ยถึงกับเครียดเลยนะครับ เพราะถ้าเรื่องนี้ทางโรงเรียนรู้ เขาจะโดนไล่ออกทันที แถมยังมีเมียอยู่ที่บ้านอีก ลูกก็ยังเล็ก ครูชายคนนี้เลยส่งข้อความไปหาซอนอา เพื่อมาขอเจรจาเรื่องทุกอย่าง และนัดเธอมาที่บนดาดฟ้าของโรงเรียน ในขณะที่ซอนอากำลังจะไปตามนัด แว่นตาของเธอก็ถูกขโมยไป และคนที่ขโมยก็คือคนที่เธอไปขู่เอางั้นนั่นเอง เพราะเธอคนนี้ได้แอบรู้มาว่าแว่นอันนี้ใส่แล้วจะเห็นว่าใครแอบมีความสัมพันธ์กับใครบ้าง ซอนอารีไปตามนัดเพื่อเจรจา และเธอก็หวังว่าจะได้เงินกับครูหัวงูคนนี้ด้วย แต่เธอก็ผิดหวัง เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เมียเขารู้ทุกอย่างแล้ว และเขาก็ไม่มีเงินขนาดนั้นด้วย และก็ขอให้เธออย่าไปพูดกับใคร แต่ซอนอาก็ไม่ยอม สุดท้ายเธอจึงถูกผลักตกลงจากดาดฟ้า ฮยอนฮึบรีบพาเธอไปโรงพยาบาลทันที เธอยังไม่ตายนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ฮยอนฮึบได้แอบตามซอนอามาถึงโรงเรียนนี่ เธอจึงได้เห็นว่าซอนอาน่าจะถูกใครบางคนผลักตกลงมา เพราะก่อนหน้านี้ซอนอาได้โทรไปหาเธอว่าแว่นถูกขโมย เธอคิดว่าน่าจะมีเรื่องไม่ดี สุดท้ายมันก็ไม่ดีจริงๆ ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล ลุงของซอนอารีบมาทันทีเมื่อรู้ข่าว เขาถามเธอว่าซอนอาเป็นอะไร เธอก็บอกว่าตกมาจากดาดฟ้า และคิดว่าเธอน่าจะถูกผลักตกลงมา
เมื่อมีข่าวการโดดตึกของซอนอาสร้างความวุ่นวายไปทั่ว ทุกคนต่างสรุปว่าเธอเครียดจัดจึงกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ส่วนครูผู้ชายกับนักเรียนหญิงที่เคยกลั่นแกล้งเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ครูคิมครูหนุ่มที่กำลังจะลาออกเพื่อหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ หลังจับได้ว่าแฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานนอกใจ ไปคบกับเพื่อนสนิทของตัวเอง ก็ต้องพบกับเรื่องประหลาด เมื่อมีแว่นตาลึกลับมาวางอยู่บนโต๊ะของเขา ครูคนสวยอีกคนแนะนำให้เขาใส่ เพราะมันดูเหมาะกับเขาเหลือเกิน เมื่อครูคิมสวมแว่นตา โลกของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาเห็นเส้นสีแดงปริศนาที่เชื่อมโยงอยู่บนศีรษะของผู้คน ตอนแรกเขาสับสน แต่ไม่นานก็เข้าใจว่าเส้นสีแดงนี้คือสิ่งที่บอกว่าใครมีความสัมพันธ์กับใคร หลังจากได้แว่นวิเศษครูคิมก็ไปขออาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขยชั่วคราว แต่เมื่อสวมแว่นอีกครั้ง เขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเส้นสีแดงจากหัวของพี่เขยมันมีมากเหลือเกิน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เส้นแดงเส้นหนึ่งมันไปเชื่อมกับคนในตึก และที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ วันนี้มีพัสดุถูกส่งมาที่หน้าห้อง แต่ที่อยู่ดันเป็นชั้นสี่ โดยระบุชื่อผู้รับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งทำให้ครูคิมมั่นใจว่าพี่เขยกำลังนอกใจพี่สาวของเขาอยู่แน่ๆ ครูคิมเลยอาสานำไปคืนให้คนชั้นสี่ และเขาก็ได้เห็นว่าห้องนี้มีหญิงสาวสวยอยู่ที่นี่ด้วย เธอเป็นใครกันแน่ หรือว่าเธอเป็นกิ๊กกับพี่เขยของฉันน่ะ ด้วยความเกลียดชังกันนอกใจที่ฝังใจมาตั้งแต่เด็ก เพราะเคยเห็นพ่อทรยศความรักของแม่จนแม่ตรอมใจตาย ครูคิมจึงตัดสินใจตามไปดูพฤติกรรมพี่เขยที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจว่าพี่เขยกำลังนั่งทานข้าวกับหญิงสาวสวยที่มีเส้นสีแดงเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน ครูคิมตามทั้งคู่ไปถึงห้องสวีทและเรียกพี่เขยมาเผชิญหน้า ครูคิมบอกพี่เขยให้รีบจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย เพราะสงสารหลาน และเขาก็จะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพี่สาว แต่เรื่องราวกลับเป็นอย่างที่คิด เมื่อหญิงสาวคนนั้นท้อง ครูคิมรีบกลับมาหาพี่สาว แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าเดิม พี่สาวของเขากำลังขับรถชนรถของหญิงสาวคนนั้น และเมื่อพี่เขยปรากฏตัว ครูคิมก็บันดาลโทสะต่อยหน้าเขาอย่างแรง เพราะไว้ใจพี่เขยว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ ทำไมยังปล่อยให้มันบานปลายแบบนี้ แต่แล้วพี่สาวก็ห้ามเอาไว้และบอกความจริงที่ทำครูคิมถึงกับงงไปหมด จริงๆ แล้วพี่สาวของเขาต่างหากที่เป็นเมียน้อย ส่วนหญิงสาวคนนั้นคือเมียหลวงตัวจริง ที่ผ่านมาพี่สาวแอบคบกับสามีคนอื่น และตอนนี้เขากำลังจะบอกเลิกกับพี่สาวของครูคิมตามอย่างที่ครูคิมบอก เพื่อไปรับผิดชอบลูกในท้องเมียหลวงต่างหาก ตัดภาพมาที่ฮันจีอุกลุงของซอนอา ซึ่งไม่เชื่อว่าหลานสาวฆ่าตัวตาย เขาสงสัยว่ามีคนผลักเธอลงมา เขาจึงพยายามหาความจริงจากกล้องวงจรปิด และพบว่าในวันที่เกิดเหตุมีนักเรียนหญิงที่เป็นกิ๊กกับครูผู้ชาย ได้ขโมยกระเป๋าของซอนอาไปทำให้เขาเชื่อว่านักเรียนหญิงคนนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่สามารถหาตัวเธอได้ แต่ฮันจีอุกก็ยังดึงดันที่จะสืบหาความจริงต่อไป แม้ตำรวจจะพยายามสรุปคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตาย จนกระทั่งเวลาผ่านไป สาม วัน ก็มีข่าวว่าครูที่แอบคบกับนักเรียนหญิงคนนั้นฆ่าตัวตาย แต่ลุงของซอนอาก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะฆ่าตัวตายเอง ฮันจิอุกรีบไปหาเฮียนฮึบที่โรงเรียน และเธอก็พูดว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากแว่นตาที่ซอนอาใส่ ถ้าอยากรู้ความจริงต้องหาแว่นตาให้เจอ กุญแจของเรื่องทั้งหมดคือแว่นตานั้น ฮันจิอุกจึงรีบกลับไปค้นห้องของหลานสาว และพบสมุดบันทึกที่กล่าวถึงแว่นตา เขาเอาสมุดไปให้เฮียนฮึบดู และเธอก็ยืนยันว่าแว่นตานี้ไม่ใช่แว่นตาธรรมดา แต่เป็นแว่นตาที่ทำให้ผู้สวมใส่ สามารถเห็นเส้นสีแดงที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผู้คนได้
ฮยอนฮิปรับจ็อบทำงานพิเศษเป็นพนักงานโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง เธอได้เห็นแขกที่เข้ามาใช้บริการที่หน้าตาคุ้นเป็นอย่างมาก และเธอคนนี้ก็คือครูสาวของโรงเรียนเธอเอง เธอมีชื่อว่าคิมมีซอง ทุกๆวันครูสาวคนนี้จะมาขอใช้ห้อง สองศูนย์หก อยู่เป็นประจำ แต่มันแปลกตรงที่เธอจะมาใช้บริการคนเดียว และเธอก็แต่งตัวจนพวกเราจำไม่ได้ ครูสาวคนนี้เธออยากเป็นดาราเป็นอย่างมาก ที่เธอมาใช้บริการที่นี่ ก็เพราะว่าเธออยากจะมาระบายบทบาทของเธอ ว่าเธอนั้นก็สามารถแสดงเป็นดาราได้นะ ถ้ามีแมวมอง เธอแอบหลงรักครูดนตรีคนหนึ่ง แอบหลงรักมานานมาก และเธอก็อยากที่จะมีเซ็กกับเขา ครูคิมมีซอง เธอเองก็สามารถมองเห็นเส้นด้ายแดงเหมือนกันนะครับ เพราะเธอได้ไปเจอแว่นตาอันนี้ที่โรงแรมที่เธอชอบเข้าใช้บริการ เหมือนกับว่ามีคนจงใจวางมันไว้เพื่อให้เธอมาใช้มัน และเธอก็ใส่ และเธอก็เห็นด้ายแดงเต็มไปหมด ภาพตัดมาที่ลุงของซอนอา เขาพยายามรวบรวมหลักฐานว่าใครกันแน่ที่เป็นคนผลักซอนอาตกตึก แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก และมันน่าจะเกี่ยวกันกับแว่นตาที่เธอใส่แน่ๆ ลุงของซอนอายังแกล้งหลอกถามฮยอนฮึบอีกว่า บนหัวของซอนอา มีด้ายแดงหรือเปล่าแล้วเชื่อมอยู่กับใคร เธอก็บอกว่ามีอยู่เส้นเดียวและเห็นนานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเชื่อมอยู่กับใคร และไม่น่าจะใช่คนในโรงเรียนแน่ๆฮยอนชึบ เธอก็เริ่มที่จะมีความรักแล้วล่ะครับ หลังจากที่ซิงมานาน เธอก็เริ่มใจอ่อนให้กับหนุ่มซื่อคนนี้ เธอเชื่อใจเขาเพราะเด็กหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนดีมาก เขาไม่มีด้ายแดงเลย นั่นก็แสดงว่าคนทั้งสองก็ยังซิงด้วยกันทั้งคู่ ความรักมันมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเอาเรื่องที่เธอเห็นเส้นสีแดงไปบอกกับเขา
แต่เขาก็ทำเป็นเหมือนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ พวกเขาทั้งสองไปเที่ยวด้วยกัน อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น เธอเริ่มไว้ใจและคิดว่า เธอจะขอมอบร่างกายของเธอให้กับเด็กหนุ่มคนนี้ เพราะเธอเองก็อยากมีเส้นสีแดงเหมือนกัน แต่ต้องเชื่อมกับหนุ่มคนนี้เท่านั้นนะ เพราะเราต่างเป็นคนแรกของกันและกัน ภาพตัดมาที่ครูสาวคิมมีซองอีกครั้ง วันนี้เธอก็แต่งตัวเหมือนดารา แล้วก็มาใช้บริการห้อง สองศูนย์หก เหมือนเดิม ในขณะที่เธอกำลังท่องบทเป็นดาราของเธออยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆ เธอก็คือห้อง สองศูนย์ห้า เหมือนกับว่าตอนนี้มีคนกำลังมาใช้บริการ เธอจึงแอบดูห้องนั้นนะครับ เพราะมันรูเล็กๆ ที่สามารถมองเห็นห้องนั้นได้ และเธอก็แอบดูอยู่บ่อยๆด้วย แต่มันน่าตกใจเป็นอย่างมากกับภาพที่เธอเห็น ครูหนุ่มคนนั้น คนที่เธอแอบชอบ เขามาทำอะไรที่นี่ แล้วสักพักก็มีหญิงสาวตามเข้ามาเหมือนกัน หญิงสาวคนนี้เธอเป็นถึงดาราเลยนะครับ เธอปกปิดหน้าตาไม่ให้ใครเห็น และดูเหมือนกับว่า เส้นด้ายสีแดงเกือบสิบเส้นจะอยู่บนหัวของเธอ แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ ครูหนุ่มคนนี้ดันมีแค่เส้นเดียว และมันก็เชื่อมโยงกับดาราคนนี้ด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่าหล่อๆแบบนี้จะมีอะไรกับหญิงเพียงแค่คนเดียว ครูสาวคิมมีซอง เธอแอบดูคนทั้งสองกำลังเล่นบทรักกันบนที่นอน เธอได้ยินเสียงทั้งหมด เธอเริ่มไม่พอใจที่กำลังเหมือนจะโดนแย่งคนที่เธอแอบชอบไป ทำไม ทำไมไม่ใช่ฉัน ดาราคนนั้นไม่คู่ควรกับเขา ฉันต่างหากที่มีแค่เส้นเดียว จนกระทั่งคนทั้งสองก็เสร็จกิจ และพวกเขาก็ได้นัดกันมาอีกในวันพรุ่งนี้ ครูคิมมีซอง เธอเริ่มมีแผนการอันชั่วร้าย เธอจึงขอเช่าห้องต่ออีกวัน พอช่วงกลางคืน ครูคิมมีซอง เธอก็แอบไปขโมยกุญแจห้อง สองศูนย์ห้า เธอแอบเอายานอนหลับใส่ในขวดน้ำของห้อง สองศูนย์ห้า เพื่อที่จะให้ครูหนุ่มคนนั้นได้กิน และหวังว่าจะเคลมเขาซะ ภาพตัดมาอีกวัน ครูหนุ่มเข้าพักตามเวลาที่นัดหมายที่ห้อง สองศูนย์ห้า เหมือนเดิม ครูคิมมีซองแอบใช้ถังดับเพลิงฟาดไปที่หัวของดารา แล้วก็ลากเธอเข้าไปในห้อง สองศูนย์หก แล้วครูคิมมีซองก็เอาเสื้อผ้าของดาราคนนั้นมาใส่แทน เธอเดินเข้าไปในห้อง สองศูนย์ห้า ครูหนุ่มคนนี้งงเป็นอย่างมากว่าครูคิมมีซองเข้ามาได้อย่างไร คิมมีซองพยายามเข้าหาครูหนุ่ม แต่เขาก็ไม่เล่นด้วยนะครับ เขารีบเดินออกนอกห้อง แต่ในขณะที่เขากำลังเดินออกไป เขาก็ค่อยๆหมดสติ เพราะฤทธิ์ของยานอนหลับที่เขากินมันเข้าไป เขาล้มลงจนหัวไปฟาดกับขอบอ่างในห้องน้ำ ครูคิมมีซอง ลากตัวเขามาที่เตียง เพื่อหวังจะเคลมครูหนุ่มคนนี้ซะ แต่เธอก็ต้องตกใจกับเลือดที่มันออกบนหัวของครูหนุ่ม เธอพยายามปลุกเขาให้ตื่น เพราะถ้าอย่างนั้นเขาอาจเสียเลือดจนหมดตัว ครูหนุ่มฟื้นขึ้นมาแป๊บเดียว แล้วเขาก็ตายไปต่อหน้าเธอ ครูคิมมีซองเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ทำให้คนที่เธอรักตาย เธอไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอก็แค่อยากจะมีเซ็กกับเขาก็เท่านั้น ครูคิมมีซองใช้แม็กเย็บกระดาษกดไปที่ร่างกายตัวเองหลายครั้ง จนกระทั่งเธอก็เสียเลือดมาก แล้วก็ตายไป ฮยอนฮับที่กำลังจะขึ้นมาทำความสะอาด เธอก็ได้เห็นดาราที่ถูกจับกระแทกประตูออกมาช่วย เธอเข้าไปในห้อง สองศูนย์ห้า เธอเห็นร่างของครูหนุ่มที่นอนบนเตียง และร่างของครูคิมมีซองที่นั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำ ฮยอนฮึบรีบแจ้งตำรวจ ฮยอนฮึบบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับแว่นตาแน่ๆ เพราะเธอเห็นครูคิมมีซองใส่มาด้วย แต่ตอนนี้แว่นอันนั้นหาย ถ้าหาเจออาจจะรู้อะไรหลายอย่าง ฮันจีอุปพยายามค้นหาแว่นตาในอ่างน้ำนะครับ และเขาก็เจอมัน เขาลองใส่มันดู มันเป็นอย่างที่ฮยอนฮึบบอกจริงๆ พอเขาใส่ เขาก็เห็นเส้นสีแดงที่มันออกมาจากหัวเขาอยู่เต็มไปหมด และคิดว่าน่าจะมีเกือบร้อยเส้น นี่เรามันก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย เคยล่าผู้หญิงมานักต่อนักแล้ว
หลังจากที่ได้แว่นตาพิเศษมาใส่อย่างไม่ตั้งใจ และมันก็ทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้เห็นเส้นด้ายสีแดงที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผู้คน และแน่นอนว่ามันทำให้เขารู้ความลับของทุกคนในโรงพัก แต่แล้วเขาก็ได้เจอกับคดีของเด็กสาวมปลาย ที่มาแจ้งความว่าถูกเพื่อนชายในห้องเรียนข่มขืน เธออ้างว่าไม่เคยมีแฟน และไม่เคยมีอะไรกับใครมาก่อน แต่สิ่งที่ฮันจีอุกเห็นคือเส้นด้ายสีแดงถึงสี่เส้นบนหัวของเธอมันทำให้เขาสงสัยในคำพูดของเธอ และเชื่อว่าเธอต้องโกหกแน่นอน ฮันจีอุกบุกไปที่โรงเรียนเพื่อสอบสวนเรื่องนี้ และได้พบกับครูคิยูจิน ครูสาวสวยที่ทำให้เขาต้องตะลึงในความงาม แต่ที่น่าแปลกคือ บนหัวของเธอไม่มีเส้นด้ายสีแดงเลยแม้แต่เส้นเดียว ทำให้เขาสงสัยว่าเธออาจจะเป็นสาวซิง หรืออาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้น ในขณะที่สืบคดีไปเรื่อยๆ ฮันจีอุกก็เริ่มไขปริศนาได้ทีละน้อยเขาค้นพบว่าเส้นด้ายสีแดงจะเชื่อมโยงกันก็ต่อเมื่อคนสองคนมีความสัมพันธ์กัน แต่ในกรณีของเด็กสาวคนนี้และเพื่อนชายผู้ถูกกล่าวหา กลับไม่มีเส้นด้ายที่เชื่อมโยงกันเลย นั่นทำให้เขามั่นใจว่าคือน่าจะโกหกแน่ๆ ฮันจีอุกนำคดีนี้ไปปรึกษากับฮยอนฮึบว่ารู้จักเด็กสาวคนนี้หรือไม่ ทำไมเธอต้องโกหกว่ามีเพื่อนชายคนหนึ่งข่มขืนเธอ ฮยอนฮึบบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเธอยังไม่เห็นเส้นด้ายบนหัวของเพื่อนร่วมห้องคนนี้เลย ฮันจีอุกจึงกลับมาตั้งต้นใหม่และพบหลักฐานสำคัญในถังขยะ นั่นก็คือผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือด ที่บ่งบอกว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในห้องของเด็กชายคนนั้นจริงๆ เรื่องราวพลิกผันอีกครั้ง เมื่อฮันจีอุกได้ดูกล้องวงจรปิด และพบว่าเส้นด้ายสีแดงของเด็กชายสี่คน เพิ่มขึ้นมาคนละหนึ่งเส้น หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในห้องของเพื่อนชายที่ถูกกล่าวหา นั่นหมายความว่าเด็กชายสี่คนนี้ต้องมีส่วนรู้เห็นแน่นอน ตำรวจนำตัวเด็กชายสี่คนมาสอบสวน สุดท้ายพวกเขาก็รับสารภาพว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแผนการของเด็กชายเจ้าของห้อง เขาเป็นคนวางยาและให้เพื่อนทั้งสี่จัดการเธอ เพื่อแก้แค้นที่เธอตามตอแยเขา หลังจากนั้นฮันจีอุกก็ได้รับโทรศัพท์จากบ้านพักคนชรา ว่าพ่อของเขาหายตัวไป เขารีบไปที่นั่นทันที และเขาก็ดูกล้องวงจรปิด แล้วก็ได้เห็นว่าครูสาวสวยยูจีนเป็นคนเอาตัวพ่อเธอไป และเธอยังหันมาที่กล้องด้วย และสักพักก็มีข้อความเป็นรูปซนอาส่งมาหาเขา เขาจึงรีบวิ่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปหาซนอาทันที
เรื่องราวเริ่มจะวุ่นวายกันไปใหญ่ ครูยูจินมาเกี่ยวอะไรด้วย ตอนนั้นเขาเห็นว่าพ่อของเขาได้เดินเข้ามาในห้องของซวนอา และสิ่งที่เขาต้องตกใจแทบช็อก กับสิ่งที่เขาตามหามาตลอดว่า ใครกันแน่ที่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับเธอเพียงแค่เส้นเดียว ฮันจิอุกขยี้ตาอย่างแรง และไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น พ่อของเขาเองที่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับซวนอา ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคนทั้งสองเคยมีอะไรกันมาก่อน และเขาก็คิดว่าซวนอาน่าจะเคยถูกตาของตัวเองล่วงเกินเธอมายันวัยเด็ก ความลับถูกเปิดเผย ฮันจิอุกแทบบ้าคลั่ง นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ตั้งแต่เมื่อไหร่ อีกคนก็พ่อ อีกคนก็หลาน เขาจับตัวพ่อของเขาทุ่มลงพื้นด้วยความโมโหว่าทำไมพ่อถึงทำกับหลานแบบนี้ ตอนนั้นเขาแทบอยากจะฆ่าพ่อของเขาเอง แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานมาก และตอนนี้พ่อของเขาก็เหมือนจะกลายเป็นคนบ้า ทำไมพ่อต้องทำกับหลานแบบนี้ด้วย ฮันจิอุกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาร้องไห้ออกมา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อดี
ฮยอนฮิปที่เพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มและมีเส้นด้ายสีแดงเชื่อมโยงกันเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่แล้วแฟนหนุ่มของเธอก็ต้องมาตายอย่างไม่คาดคิดจากอุบัติเหตุราวกับว่าใครก็ตามที่เธอรักจะต้องจบชีวิตลงและเธอยังได้รับข้อความลึกลับว่าเพื่อนของเธอถูกจับตัวไปเรื่องราวทั้งหมดเริ่มเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์เมื่อฮันจิอุกและฮยอนฮึบเข้าไปในอาคารแห่งหนึ่งเพื่อตามหาเพื่อนและต้องเผชิญกับมิติที่บิดเบี้ยวที่ซึ่งพวกเขาสูญเสียการมองเห็นซึ่งกันและกันฮันจิอุกไปอยู่บนดาดฟ้าที่เต็มไปด้วยผู้คนในชุดสีขาวฮันจิอุกก็ได้เจอกับครูกิวยินบนนี้ด้วยเหมือนเธอจะเป็นต้นตอเรื่องทุกๆอย่างคยูจินเป็นครูสาวผู้ลึกลับและเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเธอถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอาจเป็นนางฟ้าตกสวรรค์หรือร่างที่บิดเบี้ยวของการแก้แค้นเธอไม่ได้สนใจที่จะเยียวยาผู้คนแต่กลับผลักดันให้พวกเขาเข้าสู่ความวุ่นวายการบงการและความตายภายใต้หน้ากากของการเปิดเผยความจริงเธอเชื่อว่าเธอกำลังนำความยุติธรรมมาสู่โลกแต่ใช้วิธีการที่โหดร้ายที่แฝงมาในรูปแบบของการเปิดเผยฮยอนฮิปเข้ามาในมิติที่ฮันจิอุกอยู่เธอเห็นคนมากมายและแม่ของเธอด้วยเธอถูกครูยูจินแทงเธอเลือดของเธอไหลขึ้นไปท้องฟ้าทันทีมันไหลไปรวมกันเป็นก้อนใหญ่การตายของเธอจะนำพาดวงตาแห่งพระเจ้ามาสู่มวลมนุษยชาติเป้าหมายหลักของคยูจินคือการแพร่กระจายพลังของฮยอนฮึบที่สามารถมองเห็น S Line ได้โดยไม่ต้องใช้แว่นตาไปทั่วโลกเธอเชื่อว่าเลือดของฮยอนฮึบจะกระตุ้นการเกิดใหม่ที่ทุกคนจะมองเห็น S Line ได้และการจะทำเช่นนั้นได้ฮยอนฮึบต้องตายเพื่อให้พลังนี้แพร่กระจายไปสู่ทุกคนเธอต้องการให้ความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผู้คนถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นอย่างไรก็ตามฮยอนฮึบแทงคยูจินเพื่อจบเรื่องทุกๆอย่างทุกคนคลายมนต์สะกดเส้นแดงเต็มท้องฟ้าทุกคนบนโลกสามารถมองเห็นเส้นแดงได้โดยไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไปหนึ่งปีต่อมาทุกคนสามารถมองเห็น S Line ได้และผู้คนเริ่มสวมแว่นกันแดดและหน้ากากเพื่อซ่อนความสัมพันธ์ของตนเองฮยอนฮึบไปเยี่ยมหลุมศพของจุนซอนและได้ยินเสียงคยูจินเรียกชื่อเธอซึ่งบ่งบอกว่าคยูจินอาจยังไม่ตายและเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปและหนังก็ตัดจบลงไปกับซีรีส์เกาหลี S Line พันธนาการสัมพันธ์เส้นสีแดงและอาจจะมีซีซั่นใหม่อีกในไม่ช้าหากท่านไหนยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่ก็ไปหารับชมกันได้นะครับการสปอยครั้งนี้หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ